ไอ้ห้อยอะนะ
ไอ้ห้อยนั่นแหละ
เขาถามว่าพี่จบสาขาไหนครับ
อ๋อเอกวัฒนธรรมครับไม่ใช่เอกวาดรูปนะครับ
เออวัฒนธรรมหรือชอบวาดรูปมั้ง
culture จบ culture
เขาเนี่ยเขาอ๋อเขาก็เรียนอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารไทยไง อย่างดูเขาหยิบมาว่าแต่ละอย่างอย่างทองหยิบทองหยอด อะไรอีกอะ ปลาสลิดอย่างเงี้ยปลาทูอย่างเงี้ย เขาไม่ได้วาดอาหารญี่ปุ่นตับยงตับย่าง
เมื่อยเด้ มาเมื่อยแท้
วาดแบบไม่ต้องล่างสุดยอดมากก็เขาเรียกว่าวาดการ์ตูนไง
อะไรอ่ะ โอ๊ย ถ้าจะอัดแบบมีเสียงเงี้ยไม่ต้องอัดหรอก
น่าจะแกล้งเรามั้งเนี่ย
โอ้ เออ
มันจมูกเปี้ยวแหละแหลมเปี้ยว ปากหนูดูแบบจูบุขนาดเลยเหรอ เออวาดติ่งปากให้หนูด้วยอ่ะ เออแต่ว่าไปก็เหมือนอยู่เด้อ ว่าไปก็เหมือนอยู่เด้อ เหมือนอยู่เด้อ เหมือนอยู่เด้อพี่คอหนูหายไปไหน
นี่ไงคอนี่
อ๋อโอเค เหมือนอยู่เด้อเหมือนอยู่เด้อ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ แต่เป็นเรื่องปากหนูได้กี่ซีซีอ่ะพี่
<laughs> น่าจะ300
ปากบอลที่ทำนมได้ เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไม่เหมือนนะครับ
นี่เขาทาลิปให้ด้วย เหมือนไม่เหมือนปากฉ่ำมากเห็นไหม เห็นไหม สีลิปตรงกันดีกับตายแล้ว รอดปากแดงมีแรง เหมือนอยู่เหมือนอยู่ ไม่เหมือนตรงไหนหรอ นี่ปัดแก้มให้ด้วยนะเรา รอดอ่ะ แต่ว่าพี่เรียนวาดรูปมาจริงๆแต่ว่าพี่วาดนิ้วไม่เป็นจริงๆเหรอ
ชอบวาดรูปแล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆเองครับน้องฮาน่า
ใช่ใช่แต่พี่วาดนิ้วไม่เป็นใช่ไหม
วาดนิ้ว
ทำไมนิ้วหนูมันเหมือนกล้วยหวีอะ
วาดเร็วไง นิ้วน่ะส่วนนิ้วอ่ะยากสุด
เข้าใจเข้าใจ นี่มีระบายสีให้ด้วยเก็บดีทง detail เหมือนอยู่เนาะ นี่ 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 อ๋อ หูไม่มีเขาบอกหูไม่มีพี่เขาบอกว่าหูด้วย
อ๋อนึกว่าผมบังหู
โอเค โอเค ได้หูแล้ว
เสื้อสีชมพูใช่ไหม
ใช่มันน่าจะหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วทุกคน ต้องเปลี่ยนมือนิดนึง โอเค เออหนอนแคลให้หน่อยแคลให้หน่อย เนี่ยเขาลงรายละเอียดให้อีกอ่ะตายละ งานไม่ต้อง detail ขนาดนั้นก็ได้มั้ง detail อีก
เดี๋ยวลง detail ลง detail
โอเคฮะ เหมือนอยู่เนาะไม่ได้ เขาบอกว่าพี่ลืม dolly eye หนูหรือเปล่า
ดอทยอดอทยอสีอะไรอ่ะมองไม่ชัดอ่ะ
พี่น่าใช้สีน้ำตาลอ่อนๆมาล่างมากๆแต่ถ้าวาดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ วาดผิดหนูจะกลายเป็นคนแก่ทันที อุ้ยลงสีให้ละเอียดเด้อ ปากเด่นสุดเนี่ยก็ใช่ไงชอบปากปากเด่นสุดถูก ชอบปากปากเด่นสุด ถูก ถูกพูดถูก นี่แรงเงาแล้วค่ะล่าสุด นี่ ปากฉ่ำมาก ฉ่ำจริง เหมือนมากเขาบอกเหมือนมาก ดีใจดีไหมเนี่ย เหมือนมาก
เหมือนเหมือน
เห มดกัดปากมดตัวเมื่อกี้กัดปากเขาบอก อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยลาเวนเดอร์ด้วยเหรอน่ารักอ่ะ เขาว่าดอกลาเวนเดอร์ด้วยอ่ะ ดอกลาเวนเดอร์ด้วยอ่ะ เหมือนหนูอยู่กลับไปยุคไฮไฟอ่ะจริงๆ เฮ้ยสวยนะเออเหมือนเป๊ะเออ ยังไง อยากไปว่าเขานี่เขาเรียกงาน art abstract cartoon เหมือนตรงลาเวนเดอร์เออตายแล้ว เขาว่าปลาทูแม่กงแม่กองอะไรเหมือนจะตายหาว่าเหมือนตรงลาเวนเดอร์ จ้ะ
ครับ เดี๋ยวมาดูรูป realistic ของฮาน่านะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปรอดูรอแชร์
จะเหมือนไม่เหมือนลองมาดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
เจอกันค่ะพี่
เห็นไหม
เดี๋ยวหนูทำผัดปากเจอแล้วนะ ขอบคุณนะคะแท็กให้ด้วยแท็กให้ด้วยทุกคนแท็กให้ด้วย
อ่ะครับได้ไหม
แท็กแท็กแท็ก ขอบคุณค่ะเพราะว่าปากสวย สรุปคือในรูปทั้งหมดเนี่ยคือปากสวยสุด แท็กแล้วขอบคุณค่ะฝากส่งมาด้วยนะน่ารักเขาบอกน่ารักดี เก่งค่ะไม่ใช่ทุกคนที่จะวาดได้นะถูก
ขอบคุณครับ
จริงคนเราถ้ามันจะไม่วาดไม่ได้วาดไม่เป็นเขาวาดไม่ได้นะจ๊ะ
เนี่ยห้อยเป็นแบบนี้อ่ะห้อย